ผู้สูงอายุที่เขาคิดว่าเขาจะไม่รอดละ แต่ตอนนี้เขายังมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เรามีความรู้สึกว่าเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในบั้นปลายแห่งชีวิตของท่าน มีทักษะประสบการณ์ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อจะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับ เราต้องทำได้มากกว่าลูกหลานครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแบบญาติ เราต้องมีหลักวิชาการในการดูแลครับ สวัสดีครับ ผมทวิต เปงเจมานะครับ เป็นผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัดสาเวชโฮมนัสซิ่งนะครับ ซึ่งจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงครับ เปิดบริษัทนี้มาปีนี้ได้เป็นปีที่ 5 แล้วครับ แล้วก็จดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องนี่ได้ประมาณ 3 ปี เป็นอาชีพของการเสียสละนะครับ เพราะการดูแลผู้สูงอายุจะต้องใช้ศาสตร์และศิลป์และความสามารถตามหลักวิชาการในการดูแลผู้สูงอายุ ดังนั้นอาชีพนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีใจที่มีความเมตตากรุณาสูงในต่อผู้สูงอายุครับ ก็เริ่มจากการดูแลทั้งหมดองค์รวมทั้งหมดของผู้สูงอายุนะครับ ตั้งแต่สุขภาวะกิจวัตรประจำวัน การเคลื่อนย้าย อาหาร สุขภาวะโดยรวม พื้นที่ สิ่งแวดล้อม จะต้องมีทักษะประสบการณ์ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อจะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขครับ เรื่องประทับใจในอาชีพมีเยอะนะครับ จากผู้สูงอายุที่เขาคิดว่าเขาจะไม่รอดละ แต่ตอนนี้เขายังมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เรามีความรู้สึกว่าเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขในภาวะบั้นปลายแห่งชีวิตของท่าน อาชีพนี้มันเป็นอาชีพแห่งการดูแลผู้สูงอายุ ในวันที่ท่านจากเราไป เราก็จะมีความรู้สึกเราสูญเสียเหมือนเราสูญเสียญาติของเราจริงๆไป เราต้องส่งพนักงานของเราทุกคนนะครับ ไปเรียนรู้ในการดูแลผู้ป่วยภาวะสุดท้ายครับ ตอนนั้นผมไปอบรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ มีอาจารย์จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ท่านได้มาแนะแนวในการใบประกอบวิชาชีพ ผมก็เลยเห็นเลยว่าถ้าเราผ่านตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมีใบการันตีให้กับญาติผู้ป่วย หรือหน่วยงานที่เราทำงาน เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจกับผู้รับบริการและองค์กรที่เราไปสมัครงานครับ ก่อนหน้านั้น1วันคุณพ่อที่เสียชีวิตแล้วอีกวันหนึ่งเรามีนัดในการสอบนะครับมีคนถามบอกว่าเราต้องไปสอบเหรอมันมีความจำเป็นกับเราขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งผมก็ได้ตอบกับเขาแบบว่ามันมีความจำเป็นในอาชีพนี้เพราะว่าใบคุณวุฒิวิชาชีพมันจะเป็นใบการันตีหรือใบเบิกทางในธุรกิจในข้างหน้าวันที่ท่านเสียอีกวันหนึ่งเราต้องไปสอบเราก็ออกไปสอบทั้งที่ใจเนาะก็ไม่อยากจะไป เราต้องทำได้มากกว่าลูกหลานครับเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแบบญาติเราต้องมีหลักวิชาการในการดูแลครับ ใบคุณวุฒิวิชาชีพมีความสำคัญขององค์กรเพราะหมายถึงว่าพนักงานของเราทุกคนได้ผ่านการทดสอบสมรรถนะในการดูแลผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบและถูกต้องโดยที่มีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเป็นคนออกใบการันตีให้เราว่าพนักงานคนนี้มีประสิทธิภาพเพียงพอที่เราจะส่งไปปฏิบัติงานในสถานปฏิบัติการจริงในการดูแลผู้สูงอายุจริงครับ ในการสอบการประเมินยากนะครับเพราะว่าจะต้องมีทั้งหมดถึง3 stage ในการที่เราจะต้องไปทดสอบไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้อเขียนซึ่งจะเป็นหลักวิชาการล้วนๆทั้งหมดแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์โดยอาจารย์ที่มีคุณวุฒิและสุดท้ายเราต้องฝึกปฏิบัติกับผู้ป่วยจริงๆเพื่อให้อาจารย์ผู้ควบคุมทั้งหมดดูแล้วว่าเราสามารถปฏิบัติได้จริงอย่างที่เรายื่นขอไปจริงไหมต้องปฏิบัติทุกอย่างเลยครับตามสมรรถนะที่เราขอไปอย่างเช่นระดับ4เนี่ยจะต้องหมายถึงสภาวะจิตใจของผู้สูงอายุการจัดการในภาวะฉุกเฉินการสื่อสารกับญาติในภาวะฉุกเฉินซึ่งมันยากนะครับในการสื่อสารกับบุคคลที่3แล้วก็ทั้งการปฏิบัติต่อผู้สูงอายุในภาวะฉุกเฉินการส่งต่ออย่างมีคุณภาพเราจะส่งต่อแบบไหนที่เราส่งต่อได้แบบมีคุณภาพ ในฐานะของผู้ประกอบการนะครับบอกได้เลยลูกน้องที่ผ่านการอบรมคุณวุฒิวิชาชีพเรามีความมั่นใจในตัวเขามากขึ้นทุกครั้งที่ยังไม่มีใบการันตีใบนี้เนี่ยเรายังจะเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะสามารถปฏิบัติการในสถานการณ์จริงๆแบบนั้นได้ไหมตอนนี้นะครับในฐานะผู้ประกอบการเรารู้สึกว่าเราโล่งใจตรงนี้ไปเยอะเขาสามารถสอบผ่านตรงนี้ได้ก็แสดงว่าเขาสามารถปฏิบัติการได้จริงได้
ดาราค่ะ ดาราลาวาค่ะ ดูแลผู้สูงอายุไงค่ะ แต่ว่าถูกส่งไปอยู่ที่กรุงเทพจากนั้นก็ลาออกจากที่กรุงเทพแล้วก็มาเชียงใหม่ ตอนมาเชียงใหม่ก็ยังไม่ได้งานนะคะ พอดีว่าทางโรงเรียนเขาติดต่อมาว่าเขาต้องการคนอย่างนี้ใช่ไหมหนูก็เลย โอเคมาตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ค่ะแล้วก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบค่ะ <laughs> แต่ว่าด้วยภาวะทางการเงินที่บ้านนะคะเขาก็ไม่มีเงิน support ในการที่เราต้องเรียนมหาลัยแล้วก็หลายปีด้วย ก็เลยมาตรงนี้ดีกว่าจบเร็วได้งานเร็วได้เงินเร็วแล้วค่อยเก็บเงินเรียนต่ออย่างนี้ค่ะ แต่พอเข้ามาแล้วก็ทิ้งไม่ได้ สร้างความมั่นใจให้กับเราแล้วก็ญาติคนไข้ด้วย ถ้าหากว่าเราไม่มีญาติคนไข้เราก็จะคิดว่าเราอ่ะไม่ได้จบมาแล้วก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ญาติคนไข้เขาก็จะเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ โอ้โห <laughs> มันยากมากกระทันหันด้วยอ่ะไม่ได้อ่านหนังสือก็ว่าเอ้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะสอบยังไงเอ้าแล้วจะทำยังไงดีคือกังวลไปหมดเรามีประสบการณ์ในการปฏิบัติอยู่แล้วถึงแม้มันจะยากขนาดไหนเราก็พอทำได้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะผ่านมาได้พอไปแล้วก็ได้มาก็ดีค่ะสร้างความมั่นใจให้กับเราแล้วก็ญาติด้วยอย่างเงี้ย อยากจะเชิญชวนคนที่ดูแลผู้สูงอายุหรือว่าจบผู้ช่วยพยาบาลแล้วลองไปสอบ ใบคุณวุฒินี้ดูเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับญาติคนไข้คนไข้แล้วก็ตัวเราด้วยค่ะ
แม่ชื่อออนอนงปานพันธ์ค่ะ ตอนนี้ย่างเขา72แล้วค่ะ คุณพ่อชื่อนอสุพางปานพันธ์อายุย่างเขา76แล้วอ่ะ ป่วยมานานละ ปีนี้เขาปีที่5นะคะ ตั้งแต่ทีแรกเลยค่ะ ออกมาจากโรงพยาบาลตอนนั้น พ่อเขายังใส่ฟิตอาหารอยู่เลยนะคะใช้บริการที่นี่เขาก็บริการดี พ่อใส่ฟิตอาหาร ไม่ถึง6 เดือนดีอ่ะอาการทุกอย่างดีขึ้นนะ แล้วก็เป็นอาหารที่เราใช้ด้วย เราใช้นมของโรงพยาบาล แล้วก็ คิดอาหารขึ้นเองเป็นน้ำผักปั่น อาหารปั่นฟิตเข้าไป ไม่ถึง6 เดือนดี พ่อถอดสายแล้วเริ่ม ทานอาหารเหลว ทานข้าวต้ม มันมีความจำเป็นมาก เพราะว่าผู้ป่วยชนิดนี้มีเยอะขึ้น แม้ว่า จะเดินไม่ได้ แม้ว่าจะเดินได้นิดหน่อย เด็กของครูเล็กเนี่ยนะคะถูกสอนมาดีว่าไปอยู่กับครอบครัวไหน ให้กลมกลืนไปกับครอบครัวนั้น ไม่แล้งน้ำใจ ดูแลไปหมดอะค่ะ อย่างย่านี่ก็ถูกดูแล คุณย่าทานข้าวหรือยัง อะไรประมาณนี้เพราะเราก็แก่แล้วอย่างเงี้ย คุณย่าทำนั้นไม่ไหวไหมหนูทำให้คุณย่าไปนั่งเฝ้าคุณปู่ให้ทีละหนูทำสิ่งนี้ให้นะอย่างเงี้ยค่ะเขาใส่ใจดีแม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมีการรายงานเสมอว่าวันนี้ณวันนี้คนป่วยเป็นยังไง ความดันอะไรดีไหมเนี่ยทานข้าวเป็นยังไง แล้วก็สุขภาพจิตของคนป่วย ดีไหมคะอย่างเงี้ย ถ้า เขาได้รับใบนี้นะคะก็เป็นใบการันตีสำหรับอาชีพเขา เขาสามารถไปดูแลคนไข้คนอื่นได้ อย่างที่คนไข้เขาไว้ใจแล้วก็ยอมรับในความสามารถของเขา เขาคือมืออาชีพ จริงๆ
ในฐานะผู้ประกอบการนะครับ อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการทุกท่าน ส่งพนักงานของท่านนะครับ ไปอบรมเพื่อทดสอบสมรรถนะในการปฏิบัติงานของท่าน มันเป็นผลประโยชน์ให้กับองค์กรของเรา และตัวของพนักงานของเราที่จะปฏิบัติงานให้เราในอนาคตขอบคุณครับ มืออาชีพ